បងប្អូនឆ្ងាញ់ណាស់បើបើយើងគិតសពសពទៅឆ្ងាញ់ដូចគុយទាវអញ្ចឹងដូចគុយទាវដុតដុតភ្លើងអត់ឆេះទៀត។
เหตุการณ์ความไม่สงบระหว่างไทยและกัมพูชาที่บริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีกลายเป็นเรื่องที่ชาวต่างชาติกำลังให้ความสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวอินโดนีเซียหากเกิดการสู้รบขึ้นระหว่างไทยและกัมพูชาชาวอินโดนีเซียบางคนบอกว่าเขาสนับสนุนประเทศไทยเพื่อให้สำนักงานใหญ่การพนันออนไลน์ในกัมพูชาซึ่งสร้างความเสียหายต่อประชาชนชาวอินโดนีเซียถูกกำจัดออกไปและการค้าอวัยวะของคนอินโดนีเซียในกัมพูชาก็จะถูกกำจัดออกไปชาวอินโดนีเซียต้องการช่วยไทยส่งขีปนาวุธและจรวดให้ไทยถล่มกัมพูชาชาวอินโดนีเซียบางคนบอกว่าสนับสนุนประเทศไทยรัฐบาลกัมพูชาปกป้องการค้ามนุษย์คนไทยปากีสถานและอินโดนีเซียจำนวนมากตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ในกัมพูชาชาวอินโดนีเซียบางคนบอกว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นกัมพูชาจะเป็นประเทศแรกหรือไม่ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ทางช่องสมรภูมิคอมเมนต์ครับก่อนจะไปรับชมเรื่องราวก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องของแอดมินด้วยนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ประทะกันระหว่างทหารไทยและกัมพูชาที่บริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับเป็นเหตุให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปหนึ่งรายซึ่งยังไม่มีข้อยุติและทางกัมพูชาเตรียมนำเรื่องไปฟ้องศาลโลกทางด้านฮุนเซนได้พูดถึงเรื่องที่กัมพูชาขอให้ไทยนำข้อพิพาทเรื่องพรมแดนขึ้นสู่ศาลโลกชี้เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันและแก้ไขด้วยวิธีทางการทูตแต่หากไทยยังบ่ายเบี่ยงอาจทำให้เกิดสถานการณ์เหมือนกับฉนวนกาซาที่อิสราเอลและปาเลสไตน์ขัดแย้งกันแบบไม่มีที่สิ้นสุดทางด้านกองทัพบกได้โต้กัมพูชาว่าอย่าบ่ายเบี่ยงประเด็นฟ้องศาลโลกมันเป็นคนละเรื่องกันกับปัญหาปัจจุบันเพราะปัจจุบันคือจะทำอย่างไรที่จะอยู่ร่วมกันในพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนดังนั้นจึงยังไม่ได้เป็นประเด็นการชี้ชัดว่าควรเป็นดินแดนของใครกองทัพบกกล่าวต่อว่าลำดับแรกต้องถอยห่างจากจุดปะทะและให้คณะกรรมาธิการร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า เจ บี ซี มาดูในเรื่องปักปันเขตแดนหรือกฎหมายข้อตกลงต่างๆที่เกี่ยวข้องสื่อของอินโดนีเซียหลายสื่อต่างก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับประเด็นนี้เป็นอย่างมากโดยสื่ออย่าง Data Fakta เขาได้พูดถึงประเด็นนี้ว่าความตึงเครียดบริเวณชายแดนกัมพูชาไทยเพิ่มสูงขึ้นหลังจากเกิดเหตุยิงกันจนทหารกัมพูชาเสียชีวิตทำให้เกิดความกังวลว่าความขัดแย้งจะลุกลามบานปลายขึ้นเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เพราะการปะทะกันครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อความพยายามการทูตระหว่างสองประเทศทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับความไม่มั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กลับมาปะทุอีกครั้งเหตุการณ์นี้ยังเน้นย้ำถึงความเปราะบางของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านทั้งสองแม้ว่าเมื่อไม่นานมานี้จะตกลงกันที่จะรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคไว้แล้วก็ตามดังนั้นสงครามในอาเซียนจะปะทุขึ้นหลังจากนี้จริงหรือไม่นี่ก็เป็นสื่อของอินโดนีเซียได้กล่าวเอาไว้นะครับจากข่าวดังกล่าวก็ทำให้มีชาวอินโดนีเซียต่างให้ความสนใจเข้ามาพูดถึงเป็นจำนวนมากโดยส่วนใหญ่ครับชาวอินโดนีเซียเขาอยู่ข้างไทยครับเขาเชียร์ไทยบางคนก็บอกว่าไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งระหว่างทั้งสองประเทศแต่โดยส่วนใหญ่แล้วชาวอินโดนีเซียนั้นไม่มีใครที่จะเข้าข้างทางฝั่งกัมพูชาเลยนะครับอย่างคนแรกนั้นเขาบอกว่าฉันสนับสนุนไทยเพื่อให้ไตของน้องชายของฉันได้รับการรักษาหายจากความคิดเห็นนี้ครับคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่าถูกต้องแล้วพี่ชายกัมพูชาเป็นศัตรูอีกคนเขาได้แสดงความคิดเห็นต่อว่าปัญหาไตของชาวอินโดนีเซียที่ถูกชาวกัมพูชาเอาไปนั้นไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลกัมพูชาเป็นความผิดของพวกค้ามนุษย์พวกค้ามนุษย์ซึ่งเป็นมูลนิธิมาเฟียในอินโดนีเซียมีคนหลอกลวงมากมายที่ได้รับการสนับสนุนจากทางการอินโดนีเซียและสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง คอมเมนต์นี้เขาสื่อถึงกระบวนการค้าอวัยวะผิดกฎหมายในอินโดนะครับซึ่งเป็นเครือข่ายค้าอวัยวะที่เลือกเหยื่อที่มีปัญหาทางการเงินและทำการเกลี้ยกล่อมให้ยอมตกลงขายไตโดยผู้ที่หลงเชื่อและยอมเดินทางไปที่ประเทศกัมพูชาเพื่อที่จะทำการผ่าตัดมีทั้งแรงงานครูหรือผู้ที่ประกอบธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดเหตุการณ์นี้มีชาวอินโดนีเซียจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนไปขายไตที่กัมพูชาเพื่อที่จะแลกกับค่าตอบแทนหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านรูเปียอินโดนีเซียหรือประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมาครับคนนี้เขาบอกสั้นๆว่าฉันสนับสนุนประเทศไทย ในขณะที่คนถัดมาเขาบอกว่าสิ้นสุดกาลเวลาสงครามกำลังลามไปทั่วโลกปาเลสไตน์อิสราเอลยังไม่จบยูเครนรัสเซียปากีสถานอินโดนีเซียตอนนี้กัมพูชาไทยหลายประเทศเข้าสู่สงครามแล้วมันน่ากลัวมาก ส่วนคอมเมนต์ถัดมาเขาอธิบายว่าหากถึงทางตันไทยเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดตามข้อมูลกำลังทหารระดับโลกไทยอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบห้า และกัมพูชาอยู่อันดับที่ เก้าสิบห้า ตามหลังไทยอยู่ไกลมากในแง่ของกำลังพลไทยมีทหารมากกว่ากัมพูชาเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ไทยบังคับใช้การเกณฑ์ทหารกัมพูชาพ่ายแพ้ยับเยินในทุกมิติทั้งทางทะเลทางบกและทางอากาศในแง่ของอุปกรณ์ป้องกันประเทศเศรษฐกิจไทยยังเหนือกว่าด้วยดังนั้นในความคิดเห็นของฉันกัมพูชาไม่กล้าที่จะทำสงครามแบบเปิดเผยและไทยก็ไม่มีเหตุผลที่จะทำสงครามแบบเปิดเผยไม่มีประโยชน์ใดๆที่จะได้มาดังนั้นในความคิดของฉันปัญหาจะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศค่อนข้างดีในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาผู้บัญชาการทหารทั้งสองประเทศได้พบกันและนายกรัฐมนตรีทั้งสองยังพูดคุยกันอีกด้วย ซึ่งจากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้เข้ามาตอบเสริมว่ากัมพูชามีประวัติศาสตร์อันโหดร้ายในสงครามโลกครั้งที่สองในขณะที่ไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคมและมีสงครามน้อยมาก ความคิดเห็นคนถัดมาครับฉันสนับสนุนประเทศไทยเพื่อให้สำนักงานใหญ่การพนันออนไลน์ในกัมพูชาซึ่งสร้างความเสียหายต่อประชาชนชาวอินโดนีเซียถูกกำจัดออกไปและการค้าอวัยวะของคนอินโดนีเซียในกัมพูชาก็ถูกกำจัดออกไปเช่นกัน ชาวอินโดนีเซียคนถัดมาครับเขาบอกว่าอินโดนีเซียต้องช่วยไทยส่งขีปนาวุธและจรวดให้ไทยถล่มกัมพูชา ความคิดเห็นถัดมาโอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุดของอินโดนีเซียหวังว่าพวกเขาจะยับยั้งตัวเองได้กัมพูชาไม่ควรหยิ่งผยองมากเกินไปเรามาจากเผ่าพันธุ์เดียวกันมันจะเสียเปรียบถ้าคุณยับยั้งตัวเองไม่ได้คิดถึงคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าพวกเขาจะกลายเป็นเหยื่ออย่างไรเราในฐานะสมาชิกอาเซียนควรปกป้องกันและกันหวังว่าเราจะสร้างสันติภาพได้เราไม่ต้องการให้เพื่อนบ้านพี่น้องทะเลาะกันเราต้องการให้ทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกัน ความคิดเห็นถัดมาครับสงครามในป่าเกิดขึ้นมานานแล้วไทยกับกัมพูชาจะพิสูจน์ว่าอุปกรณ์ทางทหารสมัยใหม่มีประโยชน์และมีประสิทธิภาพในการรบในป่าและกองโจรหรือไม่ ต่อมาครับเหตุการณ์ยิงกันที่ชายแดนไทยกัมพูชาแสดงให้เห็นว่าเสถียรภาพของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เปราะบางเพียงใดแม้จะมีข้อตกลงในการรักษาสันติภาพแต่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกลับบอกเป็นอย่างอื่นการสูญเสียเพียงรายเดียวอาจจะกระตุ้นให้เกิดการยกระดับความรุนแรงขึ้นความขัดแย้งนี้สมควรได้รับความสนใจอย่างจริงจังเนื่องจากอาจขัดขวางการทูตในภูมิภาคและทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอาเซียนแย่ลงหวังว่าความขัดแย้งจะคลี่คลายลงในไม่ช้าผ่านการเจรจาและความร่วมมืออย่างสันติคนถัดมาเขาบอกว่าไทยแลนด์จะรออะไรอีกถล่มกัมพูชาให้ราบคาบชาวอินโดนีเซียคนนี้เขาบอกว่าฉันสนับสนุนประเทศไทยเพราะกัมพูชาเป็นประเทศที่ไม่มีระเบียบมีกลุ่มมาเฟียการพนันกลุ่มมาเฟียค้ามนุษย์และอื่นๆอีกมากมายต่อมาครับเขาบอกว่าฉันสนับสนุนไทยเพราะชาวอินโดนีเซียจำนวนมากตกเป็นเหยื่อการขายไตจากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้เข้ามาตอบเสริมว่าถูกต้องเจ้านายอย่าเข้าใจผิดประเทศไทยบราโวถล่มกัมพูชาและเมียนมาให้ราบคาบความคิดเห็นคนถัดมาครับใช่แล้วชาวอินโดนีเซียจำนวนมากถูกบังคับให้ทำงานเป็นนักต้มตุ๋นและตกเป็นเหยื่อในกัมพูชาในขณะนี้แต่รัฐบาลของพวกเขาไม่ทำอะไรเลยเพราะเป็นรายได้ของพวกเขาในขณะเดียวกันประเทศไทยก็พยายามให้ความช่วยเหลือชาวอินโดนีเซียหลายร้อยคนในเมียนมาด้วย ต่อมาครับแน่นอนว่าหากสงครามเกิดขึ้นคนอินโดนีเซียก็จะสนับสนุนไทยมากขึ้นเพราะอินโดนีเซียเกลียดกัมพูชาที่ขายอวัยวะของชาวอินโดนีเซียนอกจากนี้อินโดนีเซียยังเกลียดเมียนมาด้วยสองเหตุผลคือเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และในโอลิมปิกทุกครั้งเมียนมาก็จะเล่นรุนแรงอย่างเช่นการแข่งขันฟุตบอลและนอกจากนี้เมียนมายังเล่นเกมแบบรุนแรงในโอลิมปิกเกมออนไลน์อีกด้วย ต่อกันที่ความคิดเห็นคนถัดมาครับเขาบอกว่าสนับสนุนประเทศไทยรัฐบาลกัมพูชาปกป้องการค้ามนุษย์คนไทยปากีสถานและอินโดนีเซียจำนวนมากตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ในกัมพูชานั่นคือเรื่องราวของกองทัพไทยที่ต้องการไล่ล่าผู้ค้ามนุษย์ต่อมาครับผมขอเรียกร้องให้กองทัพไทยทำลายกัมพูชาให้สิ้นซากพวกเขาเป็นเหมือนถั่วลิสงที่ลืมรากเหง้าของตัวเองกล้าทำร้ายชาวอินโดนีเซียที่กำลังหางานทำที่นั่นจริงๆแล้วพวกเขาได้รับการช่วยเหลือจากประเทศของเราอย่างมากต่อมาครับเขาบอกว่าไทยพบกัมพูชาน่าตื่นเต้นมากฉันสนับสนุนไทยหวังว่ากองทัพของเขาจะแข็งแกร่งความคิดเห็นถัดมาเป็นของชาวเวียดนามครับคนนี้เขาบอกว่าพวกเราชาวเวียดนามสนับสนุนประเทศไทยในสงครามครั้งนี้โปรดสอนให้กัมพูชารู้จักความอ่อนน้อมถ่อมตนและความกตัญญูกตเวทีว่าคืออะไรอย่าคิดว่ากัมพูชาจะเป็นผู้นำของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หากมีจีนหนุนหลังตื่นนอนขึ้นมาแล้วดื่มกาแฟสักถ้วยเพื่อลดภาพดวงตาของอำนาจของคุณลงความคิดเห็นคนถัดมาครับเป็นของชาวอินโดนีเซียเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นเลยกัมพูชาจะเป็นประเทศแรกไหมนะและคอมเมนต์สุดท้ายครับเขาบอกว่าอเมริกาและพันธมิตรยืนเคียงข้างไทยจีนยืนเคียงข้างกัมพูชาอย่างแน่นอนและทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียที่ได้เข้ามาพูดถึงสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกัน